สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผม นายตั้งใจเก่าครับ <laughs> บรรยากาศเศร้าๆพี่น้อง พามายามตุ่มกบครับนอนลืมตื่นพี่น้องครับเมื่อยแห้งหลาย ใส่ตุ่มกบไป เก่าลัง โอ้ยนอนลืมตื่นนี่วะ ลังแรกกับ ปลาเข็งหาย ฝ่าวมาครับหอดเวลาไปเฮ็ดงานพี่น้อง สายนะครับ โอ้หลังนี้มีอยู่ครับนี่ โอ้ไอเปียก โอ้ยผมว่ามันสิหลุดหลายตัวครับเบิ่ง มันต่ำง่าง่าออกกู โอ้ยสายพี่น้อง จนลืมว่าเจ้าของใส่ตุ่มกบครับ กำลังจะไปเฮ็ดงาน กำลังจะไปเฮ็ดงานวัดคิดได้ครับ อ่ะ หลังนี้มีแต้มหนึ่งครับโอ้ใส่งามๆเลยพี่น้อง จนสิออกไปเฮ็ดงานพี่น้องคิดได้ครับ ว่าเจ้าของใส่ตุ่มกบไว้พี่น้อง โอ้ย ผาดเนี่ย ผาดยังไงล้วงเลย เมื่อยแล้วครับพี่น้อง รับปานตาย โอ้ยเบิ่งครับมันต่ำออกไหม โอ้ยสายเลย ตายเลย นี่ อีกตัวหนึ่งครับ โอ้กบใส่งามอีดีครับพี่น้อง เบิ่งครับ กบใส่สวยเลย ใส่ไว้อยู่สาม สามจุดครับ เป็นสีขาวๆนี่ไอ้พี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ อุ้ยสองครับอยู่นี่สอง อยู่นี่สองพี่น้องสอง โอ้ใส่งามเลย นี่สองแต้มครับ เป็นส่งฝ่าๆเลยพี่น้อง <laughs> ลืมเลยครับต้องฝ่าครับมันหอดเวลาที่ไปเฮ็ดงานแล้วครับ โอ้ยนอนลืมตื่น ลืมคักลืมแน่ครับ เดี๋ยวเราไปรุ่นอีกสองหลัง สามหลังพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตามไปเลยครับผม ครับพี่น้อง อยู่นี่อีกสองหลังครับ โอ้ยสายครับพี่น้องเลย <laughs> สาย แต่ว่าให้จังได้ก็ อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ สาย เนาะ นอนรับแบบ อู้แบบบ่ได้เมื่อหยังเลยครับสนิทคักสนิทแน่นอนก็ได้ ตื่นขึ้นมา แต่งตัวสิไปเฮ็ดงานนะพี่น้องครับอุ้ยนกเจ้า พัดว่าคิดพ้อว่าเจ้าของใส่กบไป โอ้ยว่ะ มันเป็นน้อง ขอดขอดแขดแขดครับแปดเก้าแปดโมงกำลังสิแปดโมงมันก็จะออกแน่แล้วพี่น้องเอ้ย นะเห็นบ่ นี่ก็ออกครับสายเลยเห็นบ่นี่ โอ้ย เสียดายดิ ขาดอีก สิได้แก้มือใหม่อะครับ ไปเข่งเฮงหายากพี่น้อง อุ้ย ตำง่าออกสนั่นเลย มันสายครับ ผมบ่ได้ปกไว้นำนะครับ ตัวที่มันออกก็ได้โหตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เบิ่งครับ เอ็ดเป็ดเลย ใหญ่เลยครับเหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้อง เหลืออีกหลังหนึ่ง <coughs> อีกหลังหนึ่งครับ พยายามอีกหลังหนึ่งครับไก่ๆมองเขาอยู่หมดครับ แต่ผมหยาน หยานแต่มันหลุด เพราะว่า เขาใส่เขาผัดบ่ได้ เอาใบใหม่เอายังมาปกไหวไหมครับตัวปกกับปกตัว บ่ได้ปกกับบ่ได้ปกคือจังนี่ครับ ถ้าบ่ได้ปกแล้วมันจะหลุดออก เอาโอเคครับพี่น้องติดตามหลังสุดท้ายครับผม